I go by the name of CL of 21. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine. 21. You better ring the alarm. We 21. Coming, coming, coming 다른 세상으로 지겹기만 한 고민은 이제 등을 지고 라라라라 가식 없는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록 Now let's
วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเราจะได้มาตัดสินกันแล้วสำหรับสาวๆนะคะว่าใครจะเป็นผู้พิชิตกับภารกิจพิชิตหุ่นสวยกันไปถามถึงความรู้สึกกันก่อนดีกว่าว่าทั้งแซมและแดนนี่เนี่ยได้มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับสาวๆทั้ง10คนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เรียกว่าสนุกสนานนะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็ตอนแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่พอผ่านไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ผ่านไปก็เริ่มเหมือนกับสนิทกันมากขึ้น แล้วก็เห็นความตั้งใจของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์ Nature Gift ก็ช่วยในการลดน้ำหนักได้จริง ๆ ก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ มาทำงานกับ Nature Gift คราวนี้ครับ ก็รู้สึกเหมือนแดนนะครับว่าช่วงแรก ๆ ก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์ก็ทำภารกิจด้วยกัน แล้วก็สนิทกันมากขึ้นตลอดเลยครับ ก็
หลงรักสาวๆไหมคะ
แน่นอนครับ <laughs>
และตอนนี้นะคะสาวๆทั้ง10คนก็พร้อมแล้วค่ะเราจะไปพบกับแฟชั่นโชว์ของสาวๆ10คนกับภารกิจพิชิตหุ่นสวยกับ Nature Gift กันค่ะ โอ้โห สาวๆ สวยแล้วก็มั่นใจเยอะขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งดังๆให้กับสาวๆด้วยค่ะ ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทั้ง 5 สาวนะคะ ลงไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่เข้ารอบนะคะ ในรอบสุดท้ายของเราแล้วนั่นเองนะคะ กับภารกิจที่ 8 นั่นเองค่ะ ผู้ที่สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายเนาะต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่ 8 รอบสุดท้ายเลย แล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้เงินแสนนะคะ นั่นคือ 4 สาวนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเรามีกันทั้งหมด 5 สาวด้วยกันนะคะ แต่ว่า หนึ่งท่านของเราค่ะ คุณตีน่านะคะ N9 ค่ะ ซึ่งตอนนี้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลไม่สามารถมาร่วมภารกิจครั้งสุดท้ายได้ สาวๆคะวันนี้แต่งตัวสวยอย่าเพิ่งนอนใจค่ะ เรายังมีภารกิจที่ 8 รออยู่ค่ะ กติกาของเรานะคะ อยู่ในมือกุ๊กไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจของเราภารกิจที่ 8 มีชื่อว่า Miss Popular Vote นั่นเองค่ะ เราจะให้นะคะทั้ง 4 สาวค่ะได้โชว์ความมั่นใจ ด้วยการเดินแบบโชว์เดี่ยว 1 รอบ แล้วก็กลับนะคะมาควงค่ะพี่เลี้ยงของทีมของตัวเองนะคะ เดินโชว์อีก 1 รอบค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเดินไปเดินกลับมันก็ธรรมดาไปใช่ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องให้สาวๆนะคะ มาเลือกค่ะจับฉลากเลือกผลิตภัณฑ์ Nature Gift นะคะ ที่จะ present ในการเดินแบบพร้อมกับ character นะคะ ที่ระบุไว้ตามแต่ละผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ใครที่เดินแบบได้แบบเก๋ชิค และก็ create มั่นใจที่สุดนะคะ ถูกใจคณะกรรมการของเราค่ะ ก็จะเป็นผู้ชนะภารกิจในครั้งนี้ไปค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Nature Gift 1เซตพร้อมด้วยเงินสมทบทุนนะคะ เข้ามูลนิธิที่ตัวเองเป็นตัวแทนอยู่ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าครั้งนี้เราจะมีท่านคณะกรรมการนะคะ มาเป็นผู้ตัดสินนั่นเองค่ะ คุณแววค่ะ หรือว่าคุณวิชุดาจางใจมนค่ะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดห้างหุ้นส่วนจำกัด Nature Gift 711 ค่ะ สวัสดีคุณแววค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณมาลีกิติพงษ์ไพศาลค่ะ GM MyShare ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณอารดาเพชรพนมพรค่ะ Senior Producer ESP ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณกติกาสายเสนีนะคะ Digital Innovation Director ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณกันรพีวิไรพรค่ะ สไตลิสต์นิตยสารเชฟนั่นเองค่ะ มาจับฉลากก่อนเลย หยิบขึ้นมาแล้วไว้กับตัวก่อน หยิบขึ้นมาแล้วไว้กับตัวก่อน นี่ มาค่ะ โอเค พร้อมนะคะ พร้อมแล้วพลิกป้ายพร้อมๆกัน 1 2 3 ตึง ออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ มาค่ะ มาดูกัน N8 น้องลูกแก้วของเราค่ะ ได้เป็น เป็น Zero Cal Q10 Plus นะคะ character ของน้องแก้วค่ะ จะเป็นสาวหน้าใส เปรี้ยวปริ้งแรง กาแฟร้อนค่ะ มาเอนะคะ ได้รับโจทย์ค่ะ ต้องเป็นสาวมั่นสะบัด hair คุณแอมเป็น Zero Cal Q10 ใช่ไหมคะ Zero Cal Q10 นะคะ เป็นสาวใสไฉไลทันสมัยสุดๆค่ะ N1 โกโก้มิกซ์นะคะ ได้ character เป็นสาวชิคเก๋ไก๋มั่นใจหุ่นสวยค่ะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ เราเตรียมไปพบกับแฟชั่นโชว์จากสาวๆกันค่ะ เดี๋ยวเราให้หัวหน้าทีมนะคะ ที่โอ้โหเชียร์กันมาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอดออดอ้อนขอคะแนนคณะกรรมการหน่อยดีกว่าอาคุณมา
ก็ขอคะแนนนะครับให้กับทีมเรานะครับไหนๆก็เราตั้งใจกันมา 7 อาทิตย์แล้วนะครับอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายก็เรียกว่าไงดีเป็นแรงกำลังให้สาวๆสู้ต่อไปนะครับในการมีสุขภาพที่ดีโดยใช้ Nature Gift เป็นตัวช่วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอแบบละมุนละมุนนะคะ คุณล่ะมาเลยค่ะออดอ้อนหน่อย
ก็ภารกิจสุดท้ายจริงๆ ทุกคนที่ยืนบนเวทีวันนี้ก็ตั้งใจมากเลยขยันมากเลยในเรื่องภารกิจต่างๆ แล้วก็เรื่องวินัยลดน้ำหนักด้วยครับ ก็ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็เป็นทีมแซมเป็นลูกทีมของแซมครับ ก็รู้ว่าขยันมากและ thank you มากๆที่ได้รู้จักที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ thank you thank you ครับ
มานับพร้อมกันนะ 1 1 1โอเค วางค่ะ1 2ค่ะ วางค่ะ3วางค่ะ21วางค่ะ21คะแนนค่ะ ลีลา สะบัดบ๊อบของเธอค่ะ ผู้ชนะของเรานั่นคือ N6 ค่ะ ปาดน้ำตานะคะ แสดงความยินดีค่ะ นี่ในส่วนของกระเช้าค่ะ ขอบคุณคุณแววนะคะ ขอบคุณคุณแววค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะให้ทั้งสาวๆของเราทั้ง 4 คนนะคะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ แล้วเราจะมาชั่งน้ำหนักกันค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าสาวคนไหนจะได้คว้าเงินแสนกันไปค่ะ ขอบคุณทั้ง4สาวด้วยค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ กับตำแหน่ง Miss Popular Vote นะคะถ้าไม่ได้ Nature Gift ก็เอ๊ก็จะไม่สามารถมั่นใจและเดินแบบได้สนุกขนาดนี้ค่ะ